นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Ford Mustang Generation ที่ 4 คศ 1994 ถึง 2004 โฉมนี้ถือเป็นการปรับโฉมหน้าของ Ford Mustang ไปมากพอสมควร ภายใต้รหัส SN95 เป็นการดัดแปลงจากแพลตฟอร์มใหม่ Fox 4 ที่ออกแบบสำหรับการขับหลังโดยเฉพาะ เครื่องยนต์พื้นฐานใช้เป็นขนาด 3.8 ลิตร V6 145 แรงม้าในปี 1994 ถึง 1995 ก่อนจะมาจูนใหม่ให้เป็น 150 แรงม้าในปี 1996 ถึง 1998 จับคู่กับเกียร์ทั้งแบบธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ 4 สปีด ส่วนเครื่องยนต์ 5.0 ลิตร V8 ก็ถูกยุติการผลิตไปในช่วงนี้อีกครั้ง แทนที่ด้วยเครื่องยนต์ 4.6 ลิตร SOHC V8 215 แรงม้า ช่วงปี 1996 ในรุ่น Mustang GT และขยับเป็น 225 แรงม้าในปี 1998 Ford Mustang ในปี 1999 มีการปรับปรุงการตกแต่งภายนอกใหม่อีกครั้งอย่างเป็นรูปทรงที่ดีมีความดุดันคมชัดมากที่สุด ซุ้มล้อมีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวถังมีมุมเหลี่ยมมากกว่าเดิม ทำให้ภาพรวมดูตัวรถดุดันมากขึ้น ส่วนเครื่องยนต์นั้นถึงแม้จะเป็นตัวเดิม แต่มีการปรับจูนใหม่ให้มีความแรงเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐาน 3.8 ลิตร V6 ถูกจูนให้เป็นกำลังเพิ่มขึ้น 190 แรงม้า 4.6 ลิตร V8 ขยับเป็น 260 แรงม้า และเมื่อปี 2001 เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 ก็ขยับเป็นความแรง 193 แรงม้า จนมาถึง 2004 ได้ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาตรฐานใหม่ให้เป็น 3.0 ลิตรแทน และนี่คือ Ford Mustang Generation ที่ 4 นั่นเองครับ